ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็โตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
งวง พี่ผู้มีตา
เมื่อกี้การแสดงแคมป์ไฟของแม่แล้วการแสดงแคมป์ไฟของพี่ปื้มคืนนี้จะทำอะไรกันดี
ลูกเสือไงที่ปื้มทำให้ดูเมื่อกี้ไง
ลูกเสือ
อ่ะ
การแสดงลูกเสือเหรอ
ไหนทำยังไง
พี่ปื้มขอแสดงตอนนี้เลยได้ไหม
ได้เลยครับ
บอกเลย
ชื่อการแสดงว่า
การแสดงลูกเสือสำรอง
ทำยังไงครับ
แถวตอนลึก
ทำยังไงครับ
แถวหน้ากระดาน
ขาตรงๆ
แถวตอนลึกแถวหน้ากระดาน
แถวตรง
แถวตรงตามระเบียบพัด แถวตรงตามระเบียบครับ
วันทยาหัด
วันทยาฮัท
ใช่งั้นเหรอ <laughs> 2 นิ้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้คุณครูยังไม่สอน
น้องปอดน้องปอดบ้างน้องปอดบ้าง
น้องโปรดบ้างแสดงแคมป์ไฟคืนนี้น้องโปรดทำอะไรดี
น้องโปรดทำอะไรแสดงแคมไฟน้องโปรดเต้น
แสดงแคมป์ไฟคืนนี้น้องโปรดเอาอะไร
หมู
หมูเพลงหมูเหรอ
หมูทำท่ายังไง
หมูหมูหมูเพลงหมูเขาร้องยังไงพี่ปื้ม
มันคือนิทานมันไม่ใช่
อ๋อนิทานเรื่องหมูเหรอน้องโปรดเล่าให้ฟังหน่อย
แต่พี่ปื้มเล่าให้ฟังให้ก็ได้ลูกหมู 3 ตัว
อ่ะ
บ้านหนึ่งสร้างด้วยฟางบ้านหนึ่งสร้างด้วยไม้บ้านหนึ่งสร้างด้วยอิฐพี่ใหญ่ของ หมู สร้างบ้านอิฐพี่ชายกลางสร้างบ้านไม้น้องชายเล็กสร้างบ้านฟางหมาป่าก็เดินมา
เจอบ้านใช่ไหม
แล้ว เจอบ้านฟางแล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่เปิดประตูฉันจะเป่าบ้านแก ทำลายบ้านแก
อ่ะ
แล้วเขาไม่เปิดให้แล้วเขาก็แล้วหมาป่าก็ แล้วบ้านก็พัง
เดี๋ยวนะพ่อขอเบรกโฆษณาก่อน2ตัวหลังได้ไหม
อะไรโฆษณาเว้ย
เพราะว่าตอนเนี้ยท้องหิวมากเลยอะมีใครพกอะไรมากันบ้าง
เอาน้องโปรดพกอะไรมาบ้าง
มาร์ชเมลโล่มาย่าง
โอ้พี่ปื้มมีมาร์ชเมลโล่แคมป์ไฟมาเหรอ
ขอเล่นได้มา
อ้าวน้องโปรดมีช็อกโกแลตมาส่วนแม่ล่ะมีแม่มีอะไรมาบ้าง
นี่ไง
เว้ยอะไรอะครับแม่
แม่มีบิสกิตน่ารักน่ารักมาด้ว
พี่ปื้มก็มีวิกฤตที่
ย
แบบเรียบๆเหรอ
เขา ใช่ที่
ทุกคนฟังทางนี้นะแต่พ่อเตรียมของสิ่งสำคัญเลยนะ
ฮะ อะไรอะพ่อ
นี่เลยพ่อมีไม้มาจิ้ม
ไม้จิ้มฟัน
<laughs> พ่อไม่ได้เอาของกินมานะ
เอาไว้จิ้มเอาไว้ย่าง
ไว้ย่างมาร์ชเมลโล่ใช่เปล่า
ได้ขอหน่อยพี่ก็จะแก่แล้วนะ
เนี่ยแต่พ่อไม่อยากกินเมนูพวกนี้อะครับเราพอจะนึกเมนูอะไรได้ไหมครับที่เราจะรวมผสมกันทุกอย่างได้เลยเนี่ย
แม่นึกออกแม่นึกออกพ่อ สมอไง
สมอเหมือนของต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เขาทำยังไงอะครับ
อันดับแรกทุกคนต้องเอามาร์ชเมลโล่ไปย่างกันก่อนเลย
จริงเหรอโอเคเอาแค่พอเหลืองๆสวยๆนะอย่าโดนไฟนะห้ามโดนไฟจะเปิดถ่านดำปึ๊ดปื๋อเลยนะ
นี่เราทำอย่างนี้ลูกนี่นี่ทำเหมือนแม่ หมุนอยู่ตลอดเวลา
ถ้าเราอยากให้ไฟลุกแรงขึ้นเราก็ใช้พัดลมที่เรามีอยู่เป่าได้นะใกล้ไประวังเปิดขี้เถ้านะ
เข้า
อดกินเลยนะเฮ้ยแม่สีแม่ของแม่เหลืองแล้ววะ
เริ่มเปลี่ยนแล้วพ่อ
เราไม่ต้องหมุนเยอะหรอกเราหมุนเยอะเราจะไม่เหลือง
อะไร
นี่ของพ่อเหลืองแล้ว เห็นว่าเราไม่ต้องหมุนเยอะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ อุ้ยของแม่สุกแล้วอ่ะพ่อของแม่ได้แล้วอ่ะ
ของแม่เหลืองแล้วทุกคนของโปรดเหลืองหรือยัง
อุ้ยของแม่พอก่อนพอก่อนนี่
โอ้ยอย่าติดกันระวังติดกันแล้วพี่ปื้มไหมของพี่ปื้มไหมโอ้ยเอาอันใหม่แล้ว
ไปเอาใหม่ไปเอา
พี่ปื้มครับพ่อเหลืองจะครบแล้วนะพี่ปื้มเหลืองหรือยังอันใหม่โอ้ของพ่อเริ่มย้วยแล้ว
ไม่อยากทำไป
ของพ่อเริ่มย้วยแล้ว นี่วางไว้ตรงนี้ตำแหน่งประมาณพ่อครับพี่ปื้มครับ อย่าแกว่งไม่ต้องแกว่งโอ้พี่ปื้มเปิดขี้เท้า
ก็แกะออกเหมือนเดิม
<laughs>
มันร้อนอ่ะ
โอ้พ่อจะตกแล้วพ่อจะตกแล้วแม่เตรียมอุปกรณ์ครบยัง
มาเลยมาเลยพ่อมาเลย
เฮ้ย
ช็อกโกแลตก่อนเหรอ
นี่อันดับต่อไปเราก็ใช้ช็อกโกแลตโปะไปที่บิสกิตนะทุกคน
เฮ้ยข้าเปิดที่เช้าแล้ว
แล้วเราก็เอา
ระเบิดเปิดที่เช้า
มาร์ชเมลโล่ย่างใส่ลงไป
ว้าวน่ากินมาก
โอ้ยืดเลย
แล้วก็แปะอีกทีไหม
ใช่แปะเลยดูทุกคนดู
ว้าว ว้า
ว้าว
ว นี
นี่่
ปื้มลองกินดูไหม
ใครจะกินสมอร์บ้าง
มามามา
หนูอยาก
โอ้โห อร่อยไหมน้องโปรด
อะไร
อร่อยพี่ปุ้ม
ลองไง โอ้
ดีไหมลูกดีไหม
อร่อยเดี๋ยวหมดกิน
แต่คือเราต้องย่างมาร์ชเมลโล่แล้วเอาไปทำเลยถ้างั้นความร้อน
เพื่อนๆ หลังจากมาร์ชเมลโล่
พี่ปุ้มอยากกินมาร์ชเมลโล่อย่างเดียวอ่ะ
โดน หลังจากมาร์ชเมลโล่โดนช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็ละลายไปด้วย ได้ความหอมนะครับแม่
หมดน้ำปวดตก
เหรอ
ใช่
ห้ามกันเลย
อ้าวใครทำร่วงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอันใหม่นะ
แต่อันนี้มันอร่อยนะพี่ปุ้มพอแล้วแต่พี่ปุ้ม
อร่อยมาก
อุ้ยพี่ปุ้มเหลืองแล้ว เหลืองแล้ว เหลืองจะครบแล้วด้วย แต่ยังพ่อ ว้าว
แต่พี่ปื้มเขาไม่ทำใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเอาของแม่ดีกว่าพ่อ
อุ้ยอยากเอาของแม่
ได้
ตอนนี้หลงเปื้อนเฮ้ยมัน
อร่อยไหมพ่อ
หัวอร่อยมาก
กรอบนะ
รอ
เนี่ย
อร่อยมากครับ
พี่ปื้มพ่อฟังเสียง
เดี๋ยวลองอันนี้นะ
มันกรอบ
กรอบพี่ปื้มชิมเลย
ยังร้อนอยู่
ร้อนอยู่เหรอ
พ่อมา พ่อมาเรา
มาน้องโปรดครับ
เด็กเขาอาจจะไม่ชอบแต่เราอาจจะชอบนะ
บอกเลยว่าหอมมากๆแต่ไม่รู้ของแม่จะเหมือนหรือเปล่านะ
เฮ้ย ใช่ไหม เพราะว่าเขามีสีใช่ไหมพ่อ
ช็อกโกแลตโดนความร้อนจากมาร์ชเมลโล่ละลายเข้าพอดีเป๊ะเลยมาร์ชเมลโล่ก็หอมมาก
ผู้ใหญ่ ไม่ชอบกินขนมหรอก น้ำปวดจะกินอันนี้เร็วอ่ะ
ๆว้าว อันนี้ไปย่างเหรอได้ครับ
ว่า
ของแม่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เนี่ยมันเป็นรูเลยอ่ะ
โอ
อุ้ย
้ย
ไหนขอแม่ลองชิมดูก่อน
แบบว่ามาร์ชเมลโล่เยิ้มๆเลยทุกคน
นี่ออกเป็นช็อกโกแลตออกมาแล้ว
เอ้ย
ดูดิความยืดของมาร์ชเมลโล
พ่อดูพ่อดูพ่อดู
่
อร่อย
พ่อฟังเสียงพ่อฟังเสียง
โอเค น้ำโปรดอร่อยไหม
เอาไหมหนูเอาไหม
ของใครอร่อยกว่า ของพ่อหรือของแม่ครับ
ของพ่อหรือของแม่อร่อยกว่า
ของพ่ออะไร
ของพ่ออร่อยกว่าเพราะว่า
เพราะว่าอันนี้เขามีรสชาติอันนี้ด้วยไงพ่อ
มาร์ชเมลโล่โหกรอบๆของพี่ปลื้มครับมาร์ชเมลโล่แคมป์ไฟ โอ้โหกรอบๆเหลืองยืด
พ่อครับคำให้เหรียญหน่อย
อ
โอเค
ว้าว
อยากได้ไหม อยากกินกันไหม
สีขาวเข้ากว่า
อยากกินกันใช่ไหมล่ะ
แง่เอาไก่มาแลกก็ไม่ยอมนะครับชั่วโมงนี้
อร่อย
โหยเหลืองสวยมากเลยกรอบๆเลยใครอยากได้ก้อนนี้บ้าง
ไม่เอา หนูอยากได้
นักโปรดอยากได้เหรอ
โอเค แม่จะทำให้แล้วนะ
อยากไปเวน
อุปกรณ์ง่ายๆครับบิสกิตแล้วก็มาร์ชเมลโล่
แล้วหนู ไม่หนูอยากหนูอ่ะ
เอาล่วงแล้วล่วงแล้วโอ้โดเลย
โอ้โนไม่เป็นไรนะโต๊ะเราสะอาด
นี่
อ่ะ
ดูนะความฉ่ำของมาร์ชเมลโล่ที่ปิ้นออกมาเยี่ยมสุดยอด
พี่ปื้มกินอันนี้
โอเค
พี่ปื้มใส่
ไปเพิ่มไปย่างเลย
รูปหัวใจกับ
เร็วๆแม่แกะอันนี้เลย
ขา
โอเค
เอาใครจะกินอันนี้ใครจะกินสมอนี้
กระต่าย ไม่เอาพี่ปื้มไม่เอา
พี่ปื้มใส่รองเท้าด้วยไปย่างได้เลยลูก
กัดเลย นี่ยืดเลยทุกคนยืดเหมือนชีสเลยอ่ะ
เอ้ย
ใช่ใช่ดีมาก
<laughs> นักโปรดติดมุมปากเลยแม่อ้าวลองชิมว่าอันไหนอร่อยกว่า
โอเค
กำลังร้อนๆอุ่นๆ
อันไหนอร่อย
หอมอ่ะอันเนี้ยเพราะว่าหอมมาก
อืม อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อย
ๆเนาะเพราะว่าเขาไม่มีรสชาติอะไรมาของมาร์ชเมลโล่
ของพ่ออร่อยไหมแม่
ทำให้เข้ากับช็อกโกแลตดีมาก โอ้
น้องโปรดอีกท่านี้เลย
แครกเกอร์เรา
นี่ข้างในก็จะเป็นซองแบบนี้อ่ะ
อ้าวมีแบบช็อกโกแลตแล้วก็มีแบบ ธรรมดาใช่เปล่า
แล้วก็มีแบบจานขาว
อันนี้โกโก้กับ
ไม่ใช่
original เฮ้ยพี่ปื้มกินสมอแล้วเหรอสมอแบบไม่ย่างเหรอ <laughs> นี่นุ่มยังไม่นุ่มเท่าไหร่เนาะ
ไม่นุ่มเท่าไหร่
เพราะว่าสู้อันสีขาวไม่ได้เลย
นี
ปิ้นเลยปิ้นเป็นสีชมพูเลย
่ปิ้นเลยอ่ะพ่อไหม
ไม่เอาครับจะพูดไม่ชัด
โอเคแม่เองแม่เหมาเลย
เหมา
<laughs>
กรอบมากกรอบมากกรอบมาก
อร่อย อร่อย
โหรูปอะไรรูปแกะเหรอโอ้
แกะอันนี้แกะนะ
เขามีสัตว์หลายตัวนะเนี่ยนี่อะไรครับทุกคน
ช้าง
ช้างมีงาจ่อไว้แบบนี้ไม่ต้องโดนเปลวไฟนะทุกคนถ้าโดนเปลวไฟนี่ดำปื้อปื๋อเลยนะกินไม่อร่อยเลยนะ
เห็นไหมเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ใช่ครับพอร้อนแล้วปุ๊บเราก็พลิกเลย ขอให้พองๆเลยคุณแม่ของแบบเยิ้มๆพองๆเลย
อันนี้มันร้อนอยู่
ใช่น้องโปรดยังไม่เหลืองนะของน้องโปรดยังไม่เหลืองนะ
แม่เองแม่เอง ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วเอาทางนี้เอาทางนี้
โอ้เริ่มจะย้วยแล้ว
วิ พ่อพอแล้วพอแล้วพ่อ
เริ่มจะย้วยแล้วเริ่มจะไม่ได้กินแล้ว
มาหนึ่งอันก่อนพ่อมาหนึ่งอันก่อนพ่อ
เริ่มจะไม่ได้กินแล้ว
ว้า
<laughs> เอาพี่ปื้มโอ้โหพี่ปื้มเขาประดิษฐ์อยู่
ว ใช่ใช่ใช่
แบบสีขาวกับไอติมนะทุกคนอ้าวดูโอ้
แล้วก็หัวใจ
แล้วก็ปิดโอ้โห
เอาใส่เลยเอาใส่เลย
ดูนะ
โอ้ยพ่อกินเลยพ่อกินเลย
เพื่อนๆดู พ่อจะบี้นะยี
เยอะ
เยิ้ม น่ากินสุดๆคนต่างประเทศเขาเรียกว่าสมอร์อาหารแคมป์ไฟนะนี่ดูพอมาร์ชเมลโล่ร้อนเจอกับช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็ละลายไปด้วยหอมไปด้วยเลยนะทุกคน
สุดยอดแล้ว
หอมออกมาถึงนี่เลยอ่ะพ่อ
หอมมาก นุ่มพอดีเป๊ะเลยและความกรอบจากแครกเกอร์นะ
ได้ความหวานจากมาร์ชเมลโล่
ใช่ช็อกโกแลตก็ละลายเข้ากันมาดีเป๊ะเลย
โอเค อร่อย
ดูดิช็อกโกแลตเยิ้มแบบนี้เลยนะทุกคนละลายแบบนี้เลยนะ
นี่ละลายเลยตอนแรกเป็นก้อนๆ
พอดิ
เยี่ยมเจ๊ปื้มตั้งใจพยายามย่างให้ได้เลยครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เหลืองแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวเราจะพลิกไปทีละข้างนะ
เราต้องมือนิ่งมากๆเลยนะ พอเริ่มควันออกเราก็พลิก
เห็นไหมเอาข้างนี้บ้างเอาข้างนี้บ้าง
ควันที่มาร์ชเมลโล่ออกนิดนึงเราก็พลิกเลย เอาออกแล้วพลิกเลยเห็นไหม
เดี๋ยวใช้ของพี่ปื้มเลย
พ่อครับหนูอยากได้เฟซ
เอาด้านที่ยังไม่โดนบ้างครับ เอาแบบนุ่มๆเลยครับ ออกแล้วเห็นไหมเหลืองเลยอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ออกควันออกปุ๊บ
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วโอเค
เอาเลยเลยเลยข้าง
อีกหน่อยหน่อยหน่อย
อ้าวมันติดมือ
<laughs> ย้วยติดมือน้องโปรดเลยทุกคน โอเค
แล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
พี่ปื้มมาพี่ปื้มมา
มาสมอของ
ของพี่ปื้ม
พี่ปื้ม นี่ใส่ช็อกโกแลตไว้ให้แล้วนะช็อกโกแลตตัวใหม่ด้วย
เดี๋ยวอันนี้ให้แม่ใส่ให้เพราะว่า
เอาก้อนไหนเอาหมดเลยเหรอ
ร้อน เอาหมดเลยเหรอ
โอ้เอาหมดเลยเหรอ
เอาได้อันเดียวลูกได้อันเดียว
<laughs> ได้อยู่
ได้อยู่
จะให้มันปิ้นไปเลยให้มันปิ้นไปเลย
สองก้อนนะอัน
โอ้ยไอติมกรอบมาก
เอ้ยไอติม
โอ้โหว้าอันล่างยังไม่เหนียวดีเอ้ยอันล่างยังไม่ละลายดีเอาประมาณนี้ประมาณนี้
แต่นี้เราไม่กินนะเพราะว่ามันไม่กรอบ ว้าว
เหลือ
มา
ประมาณนี้ประมาณนี้
พี่ปื้มเลย
โอ้
โอ้โ
เดี๋ยวพี่
พี่
ห
ขอลองบีบหน่อย
ปื้มบีบเอง
ว้าวเต็มคำ ดูความยืดของทุกค
อร่อยไหมลูก
น เต็มคำ ร้อนเหรอ
โอ้ยชอบช็อกโกแลต
อ๋อพี่ปื้มไม่ชอบช็อกโกแลตรอบหน้าเราไม่ใส่ช็อกโกแลตก็ได้ <laughs> พี่ปื้มดันไม่ชอบช็อกโกแลตเฉยเลย
ดูช็อกโกแลตปิ้นออกมานี่เลย
โอ้โห กินเลย
ไป
นี่ครับโอ
ไป้ แล้ว
อร่อยมาก
โอ้ย
อุ้ย
พองอย่างไวเลย
เปลวฝัดโกนระวังหรอก
แต่โปรดระวังร่วงนะ
พอขวัญพี่ปื้ม
เขาจะพองใหญ่กว่าเดิมด้วยนะทุกคนเวลาที่เขาเริ่มกรอบแล้ว
หนูฉันไม่ได้อะ
หนูทำไม่ได้มันร้อนกินเลย
<laughs> น้ำผมอ้าว
อ้าวได้แล
ชิ้น้นี้มอบกันพี่ปื้มเลยแบบไม่คนไม่ชอบช็อกโกแลตเราก็ไม่ต้องใส่นะทุกคน
ว
แม่ทำให้หน่อยแบบ
นี่ดูนะ
นี่เดี๋ยวนะ
ได้เดี๋ยวแม่ทำให้
แม่อย่าทำมันนี้
นี่เวลาเราเอาออกเราทำอย่างนี้
หมุนหมุนเป็นเกลียวเหรอ
มันเป็นเกลียว
เอาพี่ปื้มบีบเองเลยพี่ปื้มบีบเองเลย
พี่ปื้มบีบเองเลย
ลองแบบไม่กินช็อกโกแลต
โอเคอ่ะ
ว้าว
อร่อยใช่มันไม่มี
ดีกว่าช็อกโกแลตเหรออ๋อพี่ปื้มเขาไม่ชอบช็อกโกแลตนะ อ๋อจะไม่
มันละลายในปาก
มันจะไม่หวานเกินใช่ไหม อันนี้หวานน้อยลงนะครับทุกคนแล้วก็จะมีมาร์ชเมลโล่ส่วนที่กรอบๆแล้วก็หอมๆแล้วก็ส่วนที่ละลายแล้วก็โดนบิสกิตกรอบๆเข้ากันดีมาก
ถ้าอิ่มแล้วมาเล่าต่อนะ
ใครอิ่มแล้วมาเตรียมเล่านิทานแคมป์ไฟ
เอา
เรื่องหมูถึงคนกลางแล้วยังไงต่อครับ
คนกลางบ้านฟาง
คนกลางสร้างบ้านไม้
ระหว่างหมาป่ามาเรียกก๊อกก๊อกก๊อก
ใช่แล้ว
เจ้าหมูคนกลางก็บอกว่า
ฉันไม่เปิดประตูให้หรอก
แต่ฉันอยากจะเข้าไปเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
ถ้า
ไม่งั้นฉันจะเป่าลมให้บ้านจะพังเลย
แล้วเขาก็ไม่ยอมเปิดแล้วบ้านก็พลัง
หมาป่าก็เป่าฟูบ้านก็พัง
แล้วลูกหมู
แล้วหมูคนกลางไปไหนอะวิ่งหนีไปบ้านคนโตเหรอ
ใช่คนเล็กก็วิ่งหนีไปบ้านคนโต
อ้าวแล้วหมาป่าก็ไปหา
แล้ว
หมูบ้านคนโตบ้านอิฐบ้านหลังใหญ่
บ้านอิฐ ใช่
ก๊อกก๊อกก๊อกเจ้าหมูสามตัวเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ได้แล้วเขาก็ไม่เปิด แล้วหมาป่าก็เป่าแต่เป่าแต่เป่าเท่าไหร่ก็ไม่เข้าเพราะ เป่าเท่าไหร่ก็ไม่พังเพราะว่าบ้านใช้จาก อิฐ
ทำจากอิฐเดอแข็งแรงใช่ไหม
แล้ว ใช่แล้วหมาป่าก็เหนื่อยแล้วหมาป่าก็คิดออกว่า
ว่านี่พ่อจะเล่าให้ฟังหมาป่าก็ไปหยิบสว่านมาแยก
เข้า ไม่ใช่
<laughs>
แล้วเขาก็ปีนขึ้นไปในหลังคาบ้าน
ปล่องควันใช่ไหม
ใช่แล้วลงมา
ว้าวกินหมูสามตัว
มีขันเว้ยมีโอ่งใหญ่แล้ว แล้วเอาหมาป่าไปต้ม ใช่
หมาป่าตกปล่องเพื่อไปลงนี่เหรอไปลงหม้อเหรอ ต้มหมาป่าเลยเหรอ
หมาป่า
เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเวลาเราจะสร้างบ้านก็สร้างให้ดีๆใช่ไหม โอเควันนี้แคมป์ไฟกับ
ไม่เป็นไร
เมนูสมออร่อยมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ